และนอกเหนือจากการขุดบ่อบาดาลแล้วนะคะ การพัฒนาแหล่งน้ำธรรมชาตินั้น ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความหวังนะคะของชาวนาที่อำเภอผักไห่จังหวัดพระนพระพระนครศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งเชื่อว่าจะช่วยแก้ไขปัญหาภัยแล้ง แล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพวกเขาได้ ติดตามจากรายงานของคุณสิริพรกิจประกอบค่ะ
ชาวนาในพื้นที่ตำบลจักราชอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ต่างช่วยกันฉีดปุ๋ยบำรุงต้นข้าว ที่เพิ่งหว่านเป็นรอบแรกของปีนี้ แม้จะโชคดีอยู่ในพื้นที่เขตชลประทาน แต่ความหวังที่จะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตก็ยังริบหรี่ เพราะหากฝนแล้งยาวนานออกไป น้ำจากชลประทานก็คงมีไม่เพียงพอมาหล่อเลี้ยงต้นข้าว โดยเฉพาะในช่วงข้าวตั้งท้อง ส่งผลต่อยอดการผลิต ไม่คุ้มค่าการลงทุน
มันไม่มีน้ำก็คือข้าวมันก็จะไม่ออก ปุ๋ยที่เราหว่านไปมันก็จะไม่ได้ผล หนูก็กวนมันทุกอย่างนะครับ ครับ ต้นทุนเพิ่มแน่นอน
นอกจากนี้ยังมีชาวนาในเขตพื้นที่เดียวกันอีกจำนวนไม่น้อย ที่กำลังเผชิญกับปัญหาภัยแล้ง จำใจต้องปล่อยข้าวให้ยืนต้นตาย เพราะน้ำจากชลประทานมีไม่เพียงพอที่จะปล่อยมาถึงผืนนาของพวกเขา ก่อนที่จะเกิดปัญหาชาวนาแย่งชิงน้ำ นอกจากการขุดเจาะบาดาลแล้ว การพัฒนาแหล่งน้ำธรรมชาติ ก็เป็นอีกแนวทางที่ชาวนามองว่าจะช่วยแก้ปัญหาขาดแคลนน้ำให้กับพวกเขาได้
เดิมทีพื้นที่บึงหนองขี้หมูในตำบลจักราชอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ เคยเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยวัชพืชจุน้ำได้เพียง สองแสน ลูกบาศก์เมตร แต่หลังจากมีโครงการฟื้นฟูเข้ามาคาดว่าจะเสร็จในเดือนหน้า จะสามารถจุน้ำได้ประมาณ หกแสน ลูกบาศก์เมตร และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังนะคะ ที่จะช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่ในการแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งนะคะ โดยที่ไม่ต้องรอความหวังจากน้ำที่ปล่อยมาจากกรมชลประทานเพียงอย่างเดียวค่ะ
โครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูแหล่งน้ำหนองขี้หมูแห่งนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคม ซึ่งอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำได้ลงพื้นที่ดูความคืบหน้า และกำชับให้เร่งดำเนินการ ให้ทันเป็นแก้มลิงรองรับฤดูน้ำหลาก แก้ปัญหาน้ำท่วมให้กับชาวบ้าน พร้อมทั้งเป็นแหล่งกักเก็บน้ำไว้ให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้ใช้ประโยชน์ในฤดูแล้งถัดไป
วันนี้เนี่ยนะฮะซึ่งจะแล้วเสร็จภายในเดือนหน้าเนี่ย เพิ่มอีกห้าแสนก็เป็นหกแสน ซึ่งสามารถ supply ให้กับพี่น้องประชาชนที่อยู่พื้นที่ได้เป็นจำนวนมาก แล้วก็มีแหล่งปิดเปิดน้ำในการน้ำเข้าน้ำออกนะฮะเพราะฉะนั้นเวลาไม่ว่าจะเรื่องแล้งเรื่องท่วมเนี่ยไอ้แหล่งน้ำเนี่ยหนองขี้หมูก็จะช่วยแก้ปัญหาทั้งสองส่วนเลย
ได้แต่ปีนี้มันช่วยไม่ได้ถ้าปีหน้ามันมีที่มีน้ำเก็บกักไว้เงี้ย การบริหารจัดการน้ำก็มี ลำรางคลองหลัก พอจะระบายลงไป แบ่งให้เขาดูดน้ำขึ้นนากันได้
นอกเหนือจากการพัฒนาแหล่งน้ำธรรมชาติในอำเภอผักไห่แล้ว ขณะนี้รัฐบาลยังเร่งพัฒนาแหล่งน้ำอื่นๆ อีกกว่า หนึ่งพัน แห่งทั่วประเทศ สำเร็จไปแล้วกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าจะกักเก็บน้ำได้กว่า สามร้อยเก้าสิบ ล้านลูกบาศก์เมตร ช่วยเหลือประชาชนให้รอดพ้นจากปัญหาภัยแล้งได้กว่า หนึ่งล้านสามแสนครัวเรือน สิริพรกิจประกอบ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน